ครับพี่น้อง อย่างที่บอก FC ไว้นะครับนะ ผม Winya พาเที่ยว ก็สิพาไปเบิ่งวัดป่าบ้านตาดนะครับเนาะ เข้าไปข้างในเบิ่งดูนะครับ ว่าเพิ่นสิให้เข้าบ่นะครับเนาะ ไปสอบถามเบิ่งกัน อาคารพิพิธภัณฑ์อัฐิบริขาร เห็นบ่ เพิ่นเขียนไว้นะครับ อัฐิบริขารหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน เห็นบ่ครับเนาะ เดี๋ยว Winya สิเข้าไปเบิ่งนะครับเนาะ เข้าไปเบิ่งเพิ่นสิให้เข้าบ่นะครับเนาะ เนี่ยประตูที่ 3 ประตู 3 ทางเข้า เห็นบ่ครับเนาะ พิพิธภัณฑ์นะ อัฐิบริขารนะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับเนาะ ที่ทางเข้าวัดเพิ่นนะครับเด้อ ทางเข้าวัดเพิ่นเนาะ โอ้ย ปรากฏว่าพี่น้องเห็นบ่นี่นะครับ ปรากฏว่ากรุณาแต่งกายให้สุภาพนะครับ พิพิธภัณฑ์ เนื่องจาก โอ้ บ่ได้เข้าพี่น้อง เพิ่นบ่ให้เข้าซ้ำนะครับเนาะ ก็ตกลงนะครับเด้อ นี่พี่น้องเพิ่นติดประกาศเลยเห็นบ่ ห้ามเข้านะครับเนาะ ตกลงก็บ่ได้เข้าพี่น้องเอ้ย ก็บ่ว่ากันนะพี่น้อง ก็เพราะว่าทางวัดเพิ่นก็สิบ่อยากให้เจอปัญหานะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ก็ขอแจ้งข่าวให้ทราบ ให้ FC ทราบนำว่า พาไปชมวัดป่าหลวงตามหาบัว ปรากฏว่าเพิ่นบ่เปิดให้เข้านะครับเนาะ เพิ่นบ่เปิดให้เฮาเข้าชม เฮาก็บ่ได้เข้าแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ให้เข้าก็บ่เข้านะครับเนาะ ที่จอดรถว่างเปล่าหมดเลยพี่น้องเห็นบ่ ที่ว่างที่จอดรถอยู่นี่เป็นร้อยๆ หลายร้อยคันเลยครับอยู่นี่เนาะ ครับ ปรากฏว่าว่างนะครับ เพราะว่าเพิ่นไม่เปิดเนาะ เพิ่นบ่เปิดให้คนเข้านะครับเนาะ ครับ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เพิ่นบ่ให้เข้า เฮาก็เข้าบ่ได้แล้วเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เฮาก็พา FC มาเบิ่งนะครับเนาะ พา FC มาดู วัดป่าบ้านตาด แต่เข้าไม่ได้นะครับ เพิ่นห้าม เพิ่นห้ามนะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ก็เพิ่นมีกฎมีระเบียบ ก็บ่ให้เข้า เฮาก็บ่เข้าแล้วเนาะ ครับ นี่บริเวณวัดนะครับ บริเวณวัดเพิ่นอยู่นี่เนาะ เฮาอยู่นี่สิแนมเห็นพระธาตุเพิ่นพู้นพี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นพระธาตุเพิ่นอยู่พุ้น เดี๋ยว Winya สิวนเบิ่ง ถือว่าเฮาเข้าในวัดเพิ่นบ่ได้ เฮาก็เอาเลาะๆข้างๆเบิ่งเนาะว่าพระธาตุเพิ่นงามขนาดไหนเนาะ ไปเบิ่งพี่น้องมันสิได้ภาพงามบ่เนาะ เดี๋ยว Winya วนออกก่อนนะครับเนาะ วนออกไปก่อน ปรากฏว่าบ่ได้ชมนะครับเนาะ วัดเพิ่น เพิ่นปิดเนาะ ครับผม วัดป่าบ้านตาด โอ้ บอก FC ไว้ว่าสิพามาเที่ยววัดป่าบ้านตาด ก็ปรากฏว่าบ่ได้เข้านะครับ เพิ่นบ่ให้เข้าเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เขาบ่เข้า เฮาก็บ่เข้าเนาะ เพราะว่าก็ฮู้ๆกันอยู่นะครับ เหตุการณ์หยังมันเกิดขึ้นเนาะ ครับผม Winya ขับรถออกมาเลยครับ ออกมาที่พี่สิวนซ้ายไปเนาะ สิเป็นจั่งใดเนาะ คอยติดตามเบิ่งพี่น้อง ครับ Winya เลี้ยวออกมานะครับ เลี้ยวออกมาทางประตูวัดเพิ่นก็เลี้ยวซ้ายออกมาทาง เจดีย์เพิ่นเนาะ ทางเจดีย์เพิ่น ถ้าสิเข้าไปในเจดีย์เพิ่นได้บ่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเลี้ยวซ้ายเข้าไปกันนะ นี่เจดีย์เพิ่นอยู่นี่นะครับเนาะ สาธุเด้อหลวงปู่เอ้ย ปรากฏว่าบ่ได้คือเก่าครับ เพิ่นก็บ่ให้เข้าคือเก่าเนาะ ครับ นี่กรุณาแต่งกายให้สุภาพ โอ้ย สาธุ พี่น้อง เฮามาฮอดวัดเพิ่นแล้ว ขอลงจักหน่อยกันแล้วกัน <laughs> พี่น้อง เข้าบ่ได้ก็ขอลงจักหน่อยไปชมเนาะ ไปชมบารมีบุญบารมีหลวงปู่หน่อยเด้อ พระเจดีย์เพิ่นพี่ๆ นะครับ ครับ เอา Winya สิพาเอฟซีลงไปเบิ่งเจดีย์เพิ่นเนาะ เฮายืนอยู่ข้างนอกก็ได้นะครับ ถึงบ่เพิ่นบ่ให้เข้านะครับเนาะ พระเจดีย์เพิ่นอยู่ เห็นบ่พี่น้อง สวยงามเลย เห็นบ่ วัดป่าบ้านตาด โอ้ เดี๋ยว Winya สิพาลงไปเบิ่งข้างล่างนะครับเนาะ สาธุเด้อหลวงปู่เอ้ย ลูกบ่ได้เข้าไปไหว้เนาะ ไหว้อยู่ข้างนอกก็ได้นะครับเนาะ นี่ครับ เบิ่งบริเวณของเจดีย์ พระเจดีย์เพิ่น สวยงามขนาดเลยครับ เข้าบ่ได้พี่น้อง เพิ่นห้ามเข้าเนาะครับเนาะ มีสระน้ำรอบเลย เขาเจ้าเฮ็ดสระน้ำรอบ น้ำสีแดง เพราะว่าน้ำฝนตกนะครับเนาะ สวยงามเลยนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ค่ะ พี่น้องอยากมาเที่ยวก็เอาไว้ช่วงอิหยังมันซาซาไปก่อนนะครับ จั่งเข้าไปชมเนาะ ย่าเห็นแล้วทึ่งเลยนะครับเนาะ สาธุเด้อหลวงปู่เด้อครับ ลูกได้มาไหว้ อยู่ด้านนอกก็พอนะครับ พาเอฟซีมาไหว้ขอพรเนาะ หลวงตามหาบัว ก็คือไหว้ขอพรนะครับ ก็ให้อยู่ดีมีแฮง เอฟซีผู้ติดตามก็อยู่ดีมีแฮงนะครับ Winya คือกันนะครับ ทุกคนครับ ก็เลยฝากฮอดเอฟซีทุกท่านนะ อยากติดตามหยังกะบอก Winya มาเนาะ Winya จะพาไปครับผม นี่ก็เป็นช่วงที่มันฉุกเฉินเนาะครับ เฮ็ดจั่งใดได้ก็เฮ็ดจั่งใดได้นะครับเนาะ เข้าบ่ได้เฮาก็เบิ่งแต่พอภายนอกก็พอเนาะ ก็สวยงามนะครับเนาะ วัดป่าบ้านตาด หลวงตามหาบัวนะครับ สาธุเด้อปู่เอ้ย ลูกได้มาเที่ยวส่ำนี้ล่ะ เห็นอยู่ข้างนอก ข้างในบ่ได้เข้าไปไหว้นะครับเนาะ เพิ่นบ่ให้เข้าก็บ่ได้เข้านะครับเนาะ ครับ ผม Winya พาเที่ยว ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่ให้เข้า เฮาก็เข้าบ่ได้เนาะ ก็คือความรู้สึก Winya นี่อยากเข้าไปไหว้ อยากให้เอฟซีเห็นนำไหมครับเนาะ อยากให้เอฟซีเห็นนำความสวยงาม เขาเรียกว่าเอฟซีเพิ่นบ่ได้มา Winya มา ก็คือเอฟซีผู้ที่ตามก็ได้เห็น Winya นะครับ Winya พามาเที่ยวก็เหมือนเอฟซีได้เที่ยวนำกันนะครับเนาะ นี่เพิ่นติดป้ายห้ามเข้า เห็นบ่พี่น้อง แม่นเบิดเด้ เห็นบ่ครับ เพิ่นห้ามเข้าพี่น้อง เพิ่นห้ามอีหลีเนาะ เฮาก็เข้าใจว่าเพิ่นห้ามเฮา ห้ามในช่วงนี้นะ บ่แม่นห้ามตลอดไปเด้ครับ ห้ามช่วงระยะหนึ่ง ชั่วคราวนี่แม่เนาะพี่น้อง ห้ามชั่วคราวเนาะครับ จั่งใดเด้อพี่น้อง Winya ก็อยากเข้าไปเบิ่งข้างใน อยากไปไหว้ข้างใน อยากให้ FC เห็นเนาะ ตั้งใจเนาะ Winya ว่ามี FC เพิ่นบอกว่าให้ไปรีวิวถนนเข้าวัดป่าบ้านตาด วัดหลวงตาให้หน่อย Winya ก็มา ตั้งใจว่าอยากมาเข้าไปไหว้เพิ่นนำนะครับ อยากไปไหว้หลวงปู่นำ แต่แล้วก็บ่ได้เข้านะครับ บ่เป็นหยัง บุญวาสนาเฮาบ่มีเท่านี้ดอก เดี๋ยวก็ได้เข้านะครับเนาะ ชักโอกาสดีเฮาก็สิได้มาไหว้เพิ่นคือเก่านะครับเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณ FC นั่นแหละมากมายที่ขอมานะครับเนาะ เห็นบ่ความสวยงามของเพิ่น สวยงามอีหลีครับ เห็นบ่ เจดีย์เพิ่นสวยงามมากๆเลย สาธุเนาะหลวงพ่อเนาะ เอาเดี๋ยว Winya สิขับไปเบิ่งรอบๆนะครับ เพิ่นสิให้ไปจั่งใด ทางใดจั่งใดแน่เนาะครับ วัดเพิ่นร่มรื่นนะครับ วัดร่มรื่นมากเลย สวยงามมากเลยล่ะ บรรยากาศดีมากนะครับเนาะ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวคอยติดตามเบิ่ง Winya สิขับรถเลาะๆเบิ่งนะครับเนาะ ครับ Winya ขับรถมาแต่พุ้นนะครับ Winya ขับรถมาแต่ทางเข้านะครับ มาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับเนาะ มาตรงหน้าเจดีย์เพิ่นนี่ ปรากฏว่าเห็นบ่ ห้ามเข้านะครับ เขตก่อสร้าง เห็นบ่ นี่เห็นบ่ครับ ตรงนี้เลยครับ ตรงหน้าพระเจดีย์เพิ่นนี่ เห็นบ่ครับ สาธุ สาธุ หลวงปู่เด้อ ครับ ลูกได้มายืนเบิ่งไกลๆ หรือเก็บภาพพระเจดีย์งามๆไปฝาก FC กะ ขอให้ FC มีความสุข อย่าเจ็บอย่าจน เฮ็ดหยังเจริญเจริญทุกคนนะครับเด้อ พ้นภัยจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับเนาะ ครับ นี่พี่น้องเบิ่งแล้ว เป็นลักษณะแบบนี้ครับ วัดเพิ่นเจดีย์เพิ่นเนาะครับ นี่เป็นบริเวณสิครับ กว้างขวางมากครับ แม่นเบิดเลย บริเวณวัดเพิ่นได้ทั้งหมด แม่นเบิดเลยครับ ตาไปบ่ได้นะ เพิ่นปิด เพิ่นบ่ให้คนเข้าเนาะ ช่วงนี้นะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เอา Winya กะเข้าใจอยู่ครับ บรรยากาศเป็นจังซี่ล่ะ คันดีๆเนาะ อันนี้เขาไปไหว้เนาะ โอ้ คือเป็นบุญวาสนานะครับพี่น้อง นี่ครับ Winya ยืนอยู่นี่ เข้าไปบ่ได้ครับ เพิ่นกั้นไว้แล้วนี่ เห็นบ่ กั้นนี่เลยนี่ เพิ่นกั้นไว้แล้วเนาะ ก็ขอขอบคุณ FC ที่แนะนำมานะครับ แล้วก็ต้องขอโทษ FC ที่บ่ได้เข้าไปถ่ายข้างในนะครับเนาะ ก็เอาแค่ที่เห็นนะครับ Winya ก็ลงรถออกมาถ่ายจังซี่แหละครับ ให้เพิ่นเห็นเนาะ สาธุ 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 สาธุนะครับเนาะ ครับ เป็นบุญตานะครับ ที่ได้มานะครับ เป็นบุญตาที่ได้มานะครับ Winya ก็ดีใจนะครับ ที่ได้มาเนาะ มาวัดเพิ่น ได้มายกมือไหว้นะครับเนาะ ขอพรนำเพิ่น เฮ็ดจั่งใดได้ เฮาบ่ได้เข้าไปไหว้เพิ่น สักมื้อหนึ่งเฮาคงได้เข้านะครับเนาะ สักมื้อหนึ่งเฮาคงได้เข้านะครับเนาะ เดี๋ยวคงไปไหว้เพิ่นนะครับ ถ้ามีโอกาส หรือ FC ถ้ามีโอกาสก็มานะครับ ถ้าเพิ่นเปิดคนเข้าชม เปิดให้คนเข้าไปไหว้สักการะบูชาเพิ่นแล้วเนาะ คงสิมีสักมื้อหนึ่งนะครับเนาะ Winya คิดเบิ่งแล้วก็ว่า ได้เข้าแน่นอนครับ บ่โดนนะครับ บุญบารมี ขอพรให้หลวงปู่เฮาปกป้อง บารมีหลวงปู่เฮานะครับ ให้ได้ลูกหลานเข้าไปไหว้เนาะครับ ไปไหว้พระธาตุเพิ่นเนาะครับ บริเวณวัดเพิ่นนี่ โอ้ ใหญ่กว้างขวางมากนะครับเนาะ ครับผม สวยงามเด้พี่น้อง เบิ่งตาเปล่าแฮงงามครับพี่น้อง งามอีหลีเด้พี่น้อง เบิ่งคักๆ เด้อครับเด้อ ครับ งามๆ เบิ่งคักๆ งามแท้ๆ บ่มางามเล่นเด้ครับ เห็นบ่ พี่น้องเบิ่งดีเด้อครับ งาม งามอีหลีครับ ครับ สวยมากๆ นะครับ วัดหลวงตามหาบัวเด้อครับเด้อ วัดป่าบ้านตาดนะครับเนาะ นี่พระเจดีย์เพิ่นนะครับ อันนี้เสี้ยวหนึ่งเด้ Winya นี่ได้มาถ่ายเสี้ยวหนึ่งนะครับเนาะ เสี้ยวหนึ่งซื่อๆ นะครับ บ่ได้ไปเที่ยว บ่ได้ถ่ายหลายเด้ เพราะว่าเข้าไปบ่ได้เนาะ เพิ่นห้ามเนาะครับเนาะ บริเวณกว้างขวางเลย เบิ่งคักๆ เบิ่งเต็มๆ ตาพี่น้อง เบิ่งงามๆ นะครับ ภาพอาจสิบ่ชัดนะครับ เพราะว่าขี้ฟ้าตก ฝนรินๆ จักหน่อยเด้นี่ ตอน Winya ถ่ายติฝนรินๆ นะครับเนาะ ฝนรินป๊อบแป๊บป๊อบแป๊บไหมครับเนาะ วัดป่าบ้านตาด วัดหลวงตามหาบัวนะครับเด้อ นะครับเนาะ เมืองอุดรธานีนะครับเด้อ นะครับ เจดีย์มันสวยงามมากนะครับเนาะ เอา พี่น้อง FC ก็ขอบคุณ FC เพิ่นที่แนะนำมานะครับเนาะ Winya ก็ได้มาตามคำขอนะครับ หรือ FC อยากให้ Winya ไปเที่ยวไสถ่ายไสก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะ ครับ ถ้า Winya มีโอกาสได้ไปก็สิไปนะครับเนาะ ครับ บริเวณวัดเพิ่นสวยงามสิละครับ นี่คือวัดป่าบ้านตาด วัดหลวงตามหาบัวนะครับ สวยงามนะครับเนาะ ครับ Winya ก็มีหยังหลายก็ขอขอบคุณ FC ที่เพิ่นแนะนำมานะครับ แล้วก็ให้เป็นกำลังใจ Winya นะครับ อันคลิปนี้มีประโยชน์นะครับเด้อ คลิปนี้มีประโยชน์ ได้ความรู้ ได้มาเห็น ได้มาชมพระเจดีย์หลวงตาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ Winya นี้นะครับเด้อ นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Winya พาเที่ยวเนาะ ถ้า FC ยังให้กำลังใจ Winya อยู่จังซี่เนาะ Winya ก็สิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเนาะ เฮ็ดคลิปให้ FC เบิ่งต่อไปนะครับเนาะ ครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ที่ใดมีได้ความรู้ อันใดที่ความสวยงามหรือน่าไปเที่ยวไปรับชมสินะ Winya สิไปนะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ Winya ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ก็กดไลค์กดแชร์ได้เด้อ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ